ครับวันนี้ก็จะพามายิงปลานิลครับนี่เจอแล้วครับหนึ่งตัว ตรงปลายกระบอกปืนผมเนี่ยครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับผม นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ กลาง กลางจอแล้วครับตัวหนึ่ง แล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นครับนู้นตัวหนึ่งอยู่ไกลครับมองไม่เห็นเดี๋ยวจะตั้งกล้องแล้วก็จะยิงให้ดูนะครับเอาลูกกระสุนมาแค่สองนัดเองนะครับโอ้เสียดายมากเพราะว่า ลูกกระสุนหมดแล้วครับก็ เดี๋ยวยิงนะครับ มีอ่าสองตัวครับตรงนี้ครับนี่เป็นปลานิลเป็นหมายธรรมชาตินะครับหมายธรรมชาตินี่ครับดู เป็นฝายธรรมชาติครับ ก็มีสองตัวครับเจอแล้วหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องครับเนี่ยปืนของเราก็อยู่นี่พันผ้ามาเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ปลานิลครับผมนะครับปลายกระบอกปืนครับนะครับวิ่งมาแล้ว กลางจอครับ ปลานิลมีประมาณสองถึงสามตัวครับตรงนี้เดี๋ยว ต้องหาที่นั่งซุ่มนะครับนี่หมายของเรา ขาตั้งกล้องพร้อมนะครับเตรียมจะตั้งกล้องถ่ายให้ดูครับผม ก็สระไม่ลึกนะครับนี่ตัวใหญ่ครับอุยไซส์ใหญ่แล้วนี่ครับนี่ครับนี่ครับไซส์ใหญ่แล้วเดี๋ยวตั้งกล้องให้ดูครับเรียบร้อยครับก็มีสองตัวครับนะครับ อยู่จะจะซูมให้ดูครับผม แต่มันยังไม่ขึ้นหัวครับมันยังไม่ขึ้นหัวนะครับ นี่ครับ มีตัวหนึ่งครับอยู่ใกล้นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะถูกไหมนะเพราะว่าผมไม่เคยยิง ปลานิลกับศูนย์เปิดครับผมนี่ก็ใช้ใช้ดูตัวมันครับ หมายนี้ผมมาเจอนานแล้วหมายนี้ เนี่ยครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับผม เนี่ยครับตัวดำก็กลางจอนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าโดนไหมครับไม่แน่ใจนะครับหมายนี้ เป็นศูนย์เปิดครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งครับ นี่ที่เรายิงเมื่อกี้นะครับ เป็นปลานิลไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์สวยๆแต่ว่า ก็ไม่รู้นะว่าจะโดนไหมนะครับ ดูครับดูครับหมาย น้ำก็ไม่ลึกนะครับน้ำไม่ใสนะครับผม โอ้เนี่ยยังอยู่ครับยังอยู่ครับไม่ตายครับไม่ตายครับ ไม่โดนครับน่าจะไม่โดน กระสุนนัดที่สองไม่ใช่ของ ซี ไอ นะครับเป็นกระสุนที่มีคนให้มาครับผมก็เหลือนัดสุดท้ายแล้วกระสุนนะครับ นี่ ตัวที่ มันยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้อาจในกล้องอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับ โอเคผมยิงไปสองนัดแล้วนะครับ น่าจะไม่โดนนะครับน่าจะไม่โดนต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่น่าจะโดนนะครับ เนี่ยก็ไม่ได้ยิงไกลนะเพราะว่า ถ้าโดนผมจะมองเห็นนะครับแต่นี่คือน่าจะไม่โดนนะผม เพราะว่าน้ำมันใสมากเลยครับ ก็มันเป็นหมายธรรมชาติที่ว่า มีปลาเข้ามาหลบนะครับมีอยู่สองตัวปลานิลตรงนี้ที่ผมเจอนะครับ ไม่โดนนะครับไม่แน่ใจว่าโดนไม่โดนนะผม แต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่โดนนะครับ อีกอย่างลูกกระสุนเราก็หมดเรียบร้อยนะผมก็คิดว่า คิดว่าจะมายิงกบนะครับที่แรกแต่มาเจอปลานิลซะก่อนนะครับตรงนี้ หมายนี้มีสองตัวนะครับตัวหนึ่งโอ้โห ปลานิลเยอะเลยครับนะครับนะครับตรงนู้นตัวหนึ่งปลายกระบอกปืนเรานะครับ นี่เมื่อกี้เรายิงยิงตรงนี้สองนัดนะครับตรงนู้นนัดหนึ่งตรงนี้หนึ่งนะครับ น่าจะไม่โดนครับผม ก็นี่ครับเหตุผลที่ว่า ต้องติดกล้องนะครับนู่นครับโอ้โหมันยังลอยอยู่นะครับไม่โดนจริงๆด้วยครับ เนี่ยครับนี่ครับตัวมันยังลอยอยู่เลยนะครับ ไม่โดนครับไม่โดน แต่ว่าลูกกระสุนนี่คมนะครับสองสองครับ เดี๋ยวต้องกลับ ไปเอา ปืนอีกกระบอกหนึ่งมายิงนะครับเป็นปืนไม้ ถ้าเป็นปืนไม้คงจะเป็นปืนอีกกระบอกหนึ่งนู่นครับลอยลอยคออยู่นู่นครับ ไกลๆนู่นครับ สองนัดไม่โดนสักนัดเลยนะครับโอ้โห นี่จะให้ดูนะครับอีกหมายหนึ่งนะครับ มันเป็นหมายธรรมชาติครับผมไม่ใช่สระนะครับแต่มันมีปลานิลนะครับปลาเยอะนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องเข้าไปซื้อลูกปืนครับต้องเข้าไปซื้อลูกปืนที่กทมนะครับนั่นก็สั่งมาครับผม นี่อีกหมายหนึ่งตรงนี้ก็ปลาช่อนเยอะวันนั้นผมนั่งยิงปลาช่อนตรงนั้น ฝั่งนี้ก็ปลาช่อนเยอะนะครับผม แล้วนี่มาดูฝั่งที่เรายิงเมื่อกี้ครับ นี่ฝั่งที่เรายิง เป็นหมายธรรมชาติครับดูครับ เสียดายนะไม่โดนนะครับถ้าโดนมันจะ ขาวเลยนะครับ ก็ใครมีวิธีการเล็งก็บอกนะครับเนี่ยกับปืนลูกกรดเนี่ยมันเป็น มันเป็นศูนย์หน้ากับศูนย์หลังนะผมไม่แน่ใจนะว่ายิงในน้ำมันยิงไงนะครับ ผมยิงมาสี่ห้าตัวไม่เคยโดนนะครับนี่ ใจดูนะครับเวลายิงก็ยิงประมาณนี้ระยะเขาไม่ได้ไกลนะครับ แต่มันต้องเผื่อไงไม่รู้นะครับบางคนว่าเผื่อเผื่อใต้ท้องครับยิงใต้ท้อง แต่ผมยิงยังไงก็ไม่โดนนะครับดูครับ ต้องเล็งเผื่อใต้ท้อง นี่มันก็ไม่ลึกมากครับผมระยะที่ยิงก็ไม่ได้ลึก ดูครับ น่าจะไม่โดนอ่ะผมว่า เดี๋ยวกลับมาใหม่ผมจะพาไปนั่งซุ่มตรงนู้น ตรงนู้นเป็นจุดที่ว่าไม่ไม่ร้อนนะครับ ตรงนี้มันร้อนนะครับนี่ครับ เดินเข้ามาก็เจอนะครับสองตัวมันขึ้นมาเล่นนะครับ ขึ้นมาเล่นน้ำปลานิลไซส์กำลังทำกับข้าวนะครับไซส์สวยๆสองตัวครับสองสามตัว วันนั้นผมมาเจอแล้วนะครับตรงนี้ครับหมายนี้ เดี๋ยว คอยดูคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าแห้วไปครับ มีมีกระสุนเหลืออยู่สองนัดนะครับสองนัด มีเหลืออยู่สองนัดจริงๆนะครับนี่กับปืนของเรานะครับ ใครมีวิธีการเล็งก็บอกมาหน่อยนะครับนี่ครับวิธีการเล็งศูนย์เปิดมัน ยิงยากจริงนะครับศูนย์เปิดสำหรับตัวผมนะครับ ยิ่งยิงในน้ำนี่ไม่โดนนะครับ แต่ถ้ายิงบนบกโอเคครับยิงได้ เงียบปลาหายแล้วก็ตามไปดูครับ เดี๋ยวเราดูคลิปหน้าของคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ นี่แดดเปรี้ยงๆนะครับวันนี้ เหมาะแก่การมายิง นี่ส่วนมากมันจะขึ้นแถวๆนี้บริเวณนี้เดี๋ยวเราจะมานั่ง นั่งข้างๆนี้ครับ ก็โอเคผมคลิปนี้ มายิงแต่ไม่โดนนะครับ แห้วแห้วนะครับคลิปนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ